ผีชุดโกโกวา ตอนนี้มันกำลังออกอาละวาดหลอกหลอนสมองผู้คนไม่หยุดหย่อน แล้วมันคือที่เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เตยเฮ้ย
เฮ้ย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 เข้าไปด้วย
คุณครับใจเย็นนะครับ คุณครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยโอ้ย
อุ้ยนอนเฮ้ยไอ้นอน
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อผีชุดโกโกวาได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าผีชุดโกโกวาที่ได้มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อผีชุดโกโกวาจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีปีศาจโกโกวามาเว้ย อะไรวะปีศาจโกโกวา
อาจจะเป็นเพื่อนของผีเด็ก เอ ไอ ยู หรือเปล่า
หรอ งั้นกูว่าลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันผีร้ายที่สิงอยู่ในชุดโกโกวาเพื่อล่อเหยื่อเฮ้ย ล่อเหยื่อเลยเหรอวะ
ก็แบบชุดนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ไง
แล้วมันจะเข้าไปสิงเพื่ออะไร
เอ้าก็ฆ่าคนไงเหมือนผีเด็ก เอ ไอ ยู อ่ะ
อ๋อ งั้นกูว่าลองไปดูรูปแล้วกันว่ามีรูปไหนบ้างอ่ะคือรูปแรกเนี่ยเฮ้ย ผีชุดโกโกวาหมดเลยนี่หว่าเห็นป่ะ
อืม
เออว่ะโห
แสดงว่าชุดเนี้ยมันอาจจะแบบควบคุมเด็ก เอ ไอ ยู ก็ได้นะเว้ย
เหรอควบคุมเด็กอะนะ
เออแบบให้ฆ่าคนไง
แล้วมึงว่ามึงจะเอารูปไหนอ่ะเออที่น่าสนใจอ่ะ
ว่าที่น่าสนใจอ่ะอาจจะเป็นรูปสอง
รูปสองอะนะทำไมวะ
เอ้าคนเนี้ยเขาอาจจะโดนเสื้อควบคุมอยู่ไงมึงดูตาเขาดิ
อ๋องั้นก็เอารูปนี้แล้วกัน ผีชุดโกโกวาตอนนี้มันกำลังออกอาละวาดหลอกหลอนสมองผู้คนไม่หยุดหย่อน เฮ้ย หลอกหลอนสมองผู้คนเลยเหรอวะ
แบบอาจจะควบคุมอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อสนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อผีชุดโกโกวาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ตอบกลับมาว่าจะจัดส่งผีชุดโกโกวามาที่บ้านเราภายในสองชั่วโมงข้างหน้า งั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยมึงว่าชุดโกโกวาที่เราซื้อเนี่ยเป็นของแท้ไหม
กูว่าน่าจะของแทนนะน่าจะเป็นชุดที่เด็ก เอ ไอ โอ ยู ใส่เลยวะ
หรอขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออแล้วยังไงอ่ะตอนนี้มันส่งอีเมลมายัง
อีเมลเหรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูดูก่อน เฮ้ยตอนนี้มาส่งแล้วเว้ยมันเป็นพัสดุว่ะ
ก็ออกไปดูดิเร็วๆเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะยา
งั้นออกไปดูเลยดีกว่าป่ะหนึ่งสองเฮ้ย
เฮ้ยโน้ตตื่นโน้ต ตื่นเร็ว มึงดูดิที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนอีกแล้ววะ
เรามาโผล่ที่ไหนวะ
เออว่ะ
แล้วดูดิใบไม้แห้งเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วมันคือที่เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เตย แล้วที่นี่มัน
คนเหรอวะ
บนสะพานนี่ว่ะ
มึงดูเนี่ยมึงเห็นไหมหน้าที่ยืนอยู่อะ
เฮ้ย คุณครับ
เฮ้ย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 เข้าไปช่วย
เฮ้ย คุณครับใจเย็นนะครับ คุณครับเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้น้องหายไปไหนแล้ววะ
นั่นน่ะดิวะ
ลงไปดูก่อนเร็วๆ
เอาไงดีวะไอ้เตย เฮ้ยอุ้ยโอ้ย
อุ้ยนอนเฮ้ยไอ้นอน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะทำไมมันเป็นช่องอย่างนี้อ่ะ
น่าดิวะ
เฮ้ยรองเท้าเพิ่งหายด้วยเหรอ เฮ้ย
โอ้โห แต่ที่นี่มันที่ไหนวะ
ก็นั่นน่ะดิกูว่าเราลงไปดูไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้ดีกว่า
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย แล้วน้องเขาหายไปไหนวะ
เนี่ยเมื่อกี้เขากระโดดตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ก็นั่นน่ะดิ แล้วไหนอ่ะ
ก็น่าดิ เฮ้ย หายไปไหนวะ มึงดูดิ
หรือว่าน้องเขาโดดลงน้ำไปแล้ว
ใช่หรอบ้าไม่จริงกูว่าอาจจะแอบอยู่แถวนี้อุ้ยแล้วดูเลือดมึงดิ
โอ้โห
เฮ้ย
เอาไงดีไอ้เตย ฮะโอ้โห
ดูดิ
แล้วมึงดูดิ ดูน้ำดิ
เชี่ยตรงนี้มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ
จะเอาไงต่ออ่ะ
เฮ้ยไอ้น็อต
ฮะ
แล้วน้องมันหายไปไหนอะเมื่อกี้มันกระโดดลงมาตรงนี้ไม่ใช่หรอ
โห ดูกูลงตามน้องเขามาดิ
โอ้ยเลือดไหลเลยอะแล้วน้องเขาอยู่ไหนวะตอนเนี้ย น้องเขาอยู่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย เอา
เฮ้ย เฮ้ย ในน้ำมืดมองไม่เห็นเลยอะอะไรวะ
น้ำมันสั่นว่ะ แล้วไงต่อดีวะ โอ้ยจิ๊บ พากูไปทำแผลก่อนดีกว่า
กูว่าออกไปจากที่นี่ก็เถอะว้าย
เออ
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะน้องทำไมตัวมึงเปียกอ่ะ
ก็น่าดีวะ
เฮ้ย ครั้งล่าสุดเราตกน้ำไม่ใช่หรอ
เออว่ะแล้วมึงดูชุดกูดิ แล้วมาโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิแล้วที่นี่ที่ไหนวะ
ก็น่าดีวะ
มืดไปหมดเลยอ่ะ
ไอ้เตย เฮ้ยอันนี้มัน
เฮ้ย
คืออะไรวะเนี่ย อะไรวะ
ทุ่งนาปะ
เฮ้ย เราโผล่ที่นี่ได้ไงวะ
อะไรวะ
ควรรีบหาทางออกเลย
เออปะปะ
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้แล้วตัวมึงเปียกไปหมดเลย
เฮ้ย เอาเฮ้ย อะไรวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันตามเรามาเหรอวะ
เฮ้ยมันพูดอะไรวะ เฮ้ย เอ ไอ โอ ยู อีกแล้วเหรอวะ
เฮ้ยมันตามเรามาได้ไงวะ
ไอ้เตยไม่ใช่ฝันว่ามึงดูดิ เลือดที่กูโดนตรงสะพานนั้นนี่หว่า
เฮ้ย
ไอ้เตยนี่มันชุดที่มึงอยากได้ไม่ใช่ไง
ก็ใช่ไง แล้วชุดก็ยังไม่ได้เลยอ่ะเมื่อกี้
เอาไงอ่ะ คือเราต้องเล่นเกมตามมันเหรอวะ
ว่าน่าจะอย่างนั้นว่ะ
มันก็เล่นเกมแล้วกันกูว่า
เออ
คือเราต้องเล่นจริงๆเหรอวะ
ว่าน่าจะอย่างนั้นไว้นอน
กูไม่ไหวแล้วว่ะ
มึงแข็งใจไว้ก่อน
มึงใจเย็นไอ้เตย เตย ใกล้ถึงแล้วเว้ย เฮ้ยเตย เฮ้ยเตย เตย เฮ้ย พวกมึงทำอะไรอ่ะ เตย เอาไงดีวะ กูต้องพามึงไปโรงพยาบาลเนี่ย เฮ้ย พวกมึง เตย ชุดมึงเหรอ เฮ้ยกูจะใกล้ถึงอยู่แล้ว ไม่